สี่ทุ่มครึ่งในค่ำคืนวันนี้นะครับคอบอลพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับศึกพรีเมียร์ลีกครับเป็นเกมระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับทีมนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดทีมอยู่แล้วนะครับเจอทีมอย่างอาร์เซนอลนะครับทีมที่หลายๆคนก็คาดกันว่าเฮ้ยน่าจะเป็นหนึ่งในทีมที่หยุดซิตี้ได้นะครับวันนี้โคจรมาเจอกันนะครับในเวลาสี่ทุ่มครึ่งคู่นี้เตะที่บ้านของแมนซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับสำหรับความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับเริ่มที่ฝั่งของแมนซิตี้ก่อนละกันนะครับเข้ามาดูนะครับตัวผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บลงเล่นไม่ได้ในเกมนี้นะครับก็จะมีออสการ์บ๊อบที่เจ็บยาวไปก่อนหน้านี้ครับนาธานอาเก้สองคนนี้ลงเล่นไม่ได้ส่วนเควินเดบรอยครับที่มีอาการบาดเจ็บจากศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับวันนี้ก็ต้องลุ้นอีกทีนึงครับว่าจะสามารถลงเล่นได้หรือเปล่านะครับส่วนทางด้านอาร์เซนอลนะครับตัวที่มีอาการบาดเจ็บลงเล่นไม่ได้แน่นอนในเกมนัดนี้นะครับก็จะมีทางมิเกลเมริโน่นะครับมีมาตินโอเดกาดคีแรนเทียนี่โทมิยาสึโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกครับห้าคนนี้ลงเล่นไม่ได้อย่างแน่นอนครับส่วนที่เหลือก็สามารถลงเล่นกันได้ครบแล้วครับพูดถึงผลงานกันบ้างนะครับทีมอย่างแมนซิตี้นะครับล่าสุดเรียลไทม์ตอนนี้เป็นทีมรองจ่าฝูงศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่ครับเล่นมาห้าเกมหลังสุดครับชนะคู่แข่งไปสี่นัดเสมอไปหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดหากนับเฉพาะเกมพรีเมียร์ลีกนะครับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ชนะคู่แข่งรวดมาสี่นัดติดต่อกันนะครับก็ได้เรียกฟอร์มการเล่นตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วตัวที่โหดที่สุดนะครับตัวบั๊กของลีกเลยครับในเวลานี้เออร์ลิงฮาแลนด์ครับตอนนี้ซัดไปแล้วเก้าประตูนะครับจากการลงเล่นไปเพียงแค่สี่นัดเท่านั้นครับแน่นอนครับวันนี้เออร์ลิงฮาแลนด์ลงเล่นเป็นตัวจริงแน่ๆครับจะเล่นร่วมกับทางแบร์นาร์โดซินวาและก็ฟิลโฟเดนครับในตำแหน่งเกมรุกส่วนมิดฟิลด์คู่กลางครับวันนี้จะใช้เป็นมังมาเตโอโควาซิชครับจับคู่กับโรดรีแล้วก็วิงแบ็กด้านขวาเป็นโดกูครับวิงแบ็กด้านซ้ายเป็นซาบินโยส่วนเกมรับสามคนนะครับก็จะมีทางยอสโกกวาดิโอครับรูเบนดีอาสมาเดลอาคันยีผู้รักษาประตูเป็นทางเอเดซันนะครับนี่คือคาดการ line up หลักๆของแมนซิตี้ในค่ำคืนวันนี้นะครับโยกมาดูที่ฝั่งของอาร์เซนอลกันบ้างครับห้านัดหลังสุดในการลงเล่นครับก็ชนะคู่แข่งไปสามนัดเสมอไปสองครับตอนนี้ก็ถือว่าเล่นมาในฤดูกาลนี้อาร์เซนอลก็ยังไม่แพ้กับใครนะครับฟอร์มการเล่นในฤดูกาลนี้อาจจะไม่ได้เปรี้ยงปร้างเท่าไหร่นักนะครับเกมรุกก็อาจจะมีฝืดๆไปบ้างแต่สิ่งที่อาร์เซนอลโดดเด่นมากๆโดดเด่นกว่าทุกตำแหน่งเลยครับนั่นก็คือเกมรับของพวกเขานี่สุดยอดจริงๆครับแผง back four รวมไปถึงผู้รักษาประตูนะครับตัวหลักของอาร์เซนอลในวันนี้นะครับจะนำทัพโดยคายฮาแวร์ตครับเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับเล่นร่วมกับทางกาเบรียลมาติเนลลี่และก็บูกาโยซาก้าส่วนมิดฟิลด์แดนกลางครับได้คนนี้กลับมาครับดีแคลนไรท์กลับมาแล้วนะครับจะเล่นร่วมกับทางจอร์จินโยแล้วก็โทมัสปาเต้ครับแดนกลางค่อนข้างปึกนะครับในคืนนี้ส่วนเกมรับครับจูเลียนทิมเบอร์ครับโอ้โหเกมที่เจอกับสเปอร์นี่ผมชอบฟอร์มการเล่นมากครับวันนี้จะเล่นร่วมกับทางกาเบรียลมาการเยสและก็ซาลีบาแล้วก็แบ็คขวาครับเป็นเบนไวท์ผู้รักษาประตูเป็นทางดาบิดรายาครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่าโชว์ super save จุดโทษไปได้ด้วยนะครับนี่นะครับก็เป็น line up ของทางอาร์เซนอลในค่ำคืนวันนี้นะครับ คู่นี้นะครับย้อนกลับไปดู head to head ที่เจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับอาร์เซนอลนี้ทำได้ดีพอตัวเลยครับฤดูกาลที่แล้วนี่ก็ถือว่า เจอกับแมนซิตี้สองเกมครับทั้งไปทั้งกลับอาร์เซนอลไม่แพ้เลยแม้แต่เกมเดียวนะครับเล่นที่บ้านของตัวเองครับชนะไป หนึ่งศูนย์ บุกไปเยือนแมนซิตี้ที่เอติฮัดนะครับเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมนะเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับส่วน ท่านนับผลงานในการเล่นเกมพรีเมียร์ลีกครับที่บ้านของแมนซิตี้นะครับย้อนกลับไปนะครับเก้าเกมหลังสุดปรากฏว่าเล่นกันที่เอติฮัดสเตเดียมครับทางฝั่งของแมนซิตี้ครับไม่แพ้ให้กับอาร์เซนอลเลยแม้แต่เกมเดียวครับชนะไปเจ็ดเสมอไปสองครับโดยครั้งสุดท้ายครับที่อาร์เซนอลสามารถบุกไปชนะแมนซิตี้ได้ถึงเอติฮัดสเตเดียมครับย้อนกลับไปโน่นเลยครับในช่วง เดือนมกราคมปี สองพันสิบห้า นะครับตอนนั้นนี่บุกไปชนะ สองประตูต่อศูนย์ ก็นานมากๆแล้วนะครับที่อาร์เซนอลไม่สามารถชนะแมนซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมได้ในเกมพรีเมียร์ลีกครับ สำหรับคู่นี้ก็คงเป็นเกมที่สู้สนุกเลยครับเพราะว่ากุนซือของทั้งสองทีมนะครับก็เก่งอยู่แล้วนะครับก็เป็นอ่าเป็นเป็นครูเป็นศิษย์กันด้วยนะครับมิเกลเตต้ากับทางเป๊ปกาดิโอล่านะครับก็ทันเกมกันอยู่แล้วส่วน ในเรื่องอื่นๆคุณภาพของตัวผู้เล่นนะครับก็ถือว่าก็คุณภาพด้วยกันทั้งสองทีมนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมก็มองว่า ด้วยเกมรับที่แข็งแกร่งมากๆของอาร์เซนอลณชั่วโมงนี้ครับถ้าเราย้อนกลับไปดูนะนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลเป็นต้นมาครับเกมรับของอาร์เซนอลนี่เหนียวแน่นมากครับเกมเจอกับสเปอร์นี่โอ้โหถือว่านอกจากที่ป้องกันให้ทีมไม่เสียประตูแล้วนะครับยังมีทีเด็ดจากลูกตั้งเตะอีกด้วยครับนี่คือความสามารถของเกมรับของอาร์เซนอลนะครับดังนั้นเกมนี้ผมว่าก็ไม่ง่ายนะครับที่แมนซิตี้จะสามารถชนะอาร์เซนอลแบบง่ายๆเหมือนกับสี่เกมก่อนหน้านี้นะครับ ดังนั้น ผมเชื่อเหลือเกินนะว่าเกมนี้ครับเกมรับของอาร์เซนอลจะสามารถยันแนวรุกของแมนซิตี้ได้เอาง่ายๆว่าถ้าแมนซิตี้มันไม่สะดุดเกมนี้ครับมันก็คงจะยากมากนะที่มันจะสะดุดเกมอื่นๆดังนั้นทีมอื่นๆนะครับที่อยากจะลุ้นให้แมนซิตี้สะดุดไอ้เกมลักษณะแบบนี้ครับมันก็ต้องช่วยเชียร์อาร์เซนอลนะให้ซิตี้สะดุดบ้างเพราะไม่งั้นว่าถ้าไม่สามารถหยุดได้โอ้โหมันก็คงจะลำบากครับที่จะหยุดทีมอย่างแมนซิตี้ครับ อ่ะ ก็วันนี้ ดูแล้วเกมรับของอาร์เซนอลนะครับผมเชื่อว่าลุ้นได้นะเกมรับของอาร์เซนอลน่าจะหยุดความร้อนแรงของเกมรุกของแมนซิตี้ได้นะครับเชื่อว่าเกมนี้อาร์เซนอลบุกไปเยือนมีโอกาสแบ่งหนึ่งแต้มได้แต่ถ้าเกิดสมมุติมันหยุดไม่ได้จริงๆนะถ้าแพ้ผมว่าก็แพ้ไม่เกินหนึ่งประตูครับยังคงมั่นใจในเกมรับของอาร์เซนอลนะครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเกมแมตช์นี้นะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ แล้วใครนะครับที่อยากจะหาน้ำมันเพื่อสุขภาพมารับประทานกันนะครับขอแนะนำนี่เลยครับน้ำมันเพื่อสุขภาพอย่างเอเมอรัลครับรวมสิ่งดีๆไว้ในขวดเดียวกันฝากด้วยนะครับซื้อมารับประทานไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ